สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ PC Jorakay นะครับผมพี่ป้อมนะครับประจำสาขา Sahapaiboon สาขาสีเกิดนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้านะครับเป็นกลุ่มซีแลนซ์ที่ช่างเรียกกันนะครับกลุ่มซีแลนซ์ของจระเข้ที่นำเข้ามาในปัจจุบันนะครับในสำหรับที่ Sahapaiboon จะมีอยู่ตัวแรกนะครับตัวแรกจะเป็นไอตัวเกเตอร์นะครับเกเตอร์นี่จะเป็นอะคริลิกนะครับ อะคริลิกตัวนี้สามารถทาสีทับได้นะครับยืดหยุ่นนะครับแต่ตัวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นไอประตูวงกบประตู คอนกรีตอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับทาสีทับได้เลยนะครับรอยแห้งตัวแล้วก็ทาสีทับได้นะครับง่ายๆตัวนี้จะเป็นในราคาหลอด 49 บาทนะครับเป็นเกเตอร์เป็นกลุ่มงานโครงการยิ่งดีนะครับใช้ได้นะฮะมีสีขาวตัวเดียวนะครับผม ตัวนี้นะครับส่วนตัวที่2นะครับมาพบกับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวอะคริลิกชิลพัทนะครับตัวนี้คือเป็นอะคริลิกชิลพัท เป็นอะคริลิกเหมือนกันนะครับแต่ตัวความยืดหยุ่นจะสูงกว่าตัวเกเตอร์นะครับมีสีขาวสีเชอรี่สีน้ำตาลและสีแดงนะครับตัวนี้มันมีอยู่4สีนะครับตัวนี้ราคา 69 บาทนะครับถ้าเกิดเป็นสีน้ำตาลจะอยู่ที่ 79 นะครับตัวนี้ความยืดหยุ่นจะสูงนะครับใช้กับงานในพวกงานคอนกรีตงานอะไรได้นะครับงานคอนกรีตงานก่อนทาสีการอะไรพวกนี้ได้หมดรอยตรงรอยแตกนะครับใช้ได้ นะครับเหมือนเคมีโป๊นะครับแต่นี่จะยืดหยุ่นกว่านะครับ ตัวนี้เป็นอะคริลิกเหมือนกันนะครับส่วนตัวที่3เรามารู้จักกับตัวซิลิโคนนะครับซิลิโคนตัวนี้เป็นซิลิโคนชิลนะครับซิลิโคนชิลเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3สี ที่เข้ามาใน Sahapaiboon นะครับมันจะมีสีขาวสีใสและสีดำนะครับตัวนี้หลอด 99 บาทนะครับตัวนี้ใช้ได้กับงานพวกกลุ่มงานกระจกงานไออลูมิเนียมงานอะไรพวกนี้ได้นะครับมีความยืดหยุ่นเนี่ยจะสูงถึง 570% นะครับจะเขียนอยู่ข้างหลอดเลยนะครับ ยังไงให้ลูกค้าดูได้นะครับไม่ว่าตู้ปลาหรือว่าอะไรได้หมดนะครับทุกยี่ห้อนะครับจะเสียอย่างหนึ่งคือทาสีทับไม่ได้ครับว่าซิลิโคนจะทาสีทับไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นความมัน เมื่อยิงไปแล้วความมันจะเกิดขึ้นมันจะขับพวกน้ำยาออกมาจะเป็นความมันนะครับมันจะทาสีทับไม่ได้คือปล่อยเปลือยได้เลยนะครับ ไม่ต้องทาสีทับนะครับ ส่วนตัวที่3ก็คือซิลิโคนเหมือนกันตัวนี้จะเป็นสินค้าใหม่ที่เข้ามาจาก Sahapaiboon นะครับจะเป็นซิลิโคนซีลเอ็นเนี่ยมันจะเป็นสีรู้สึกจะเป็นสีใสนะครับสีใสที่สำหรับงานกระจก งานอลูมิเนียมงานไอ้ไม้งานอะไรที่มีรูพุนยิงได้หมดนะครับตัวนี้หลอดหนึ่งอ่ะ109 บาทนะครับ109 บาทตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานกระจกได้หมดเลยนะครับงานกระจกงานโฟมงานนี้มันจะเป็นซิลิโคน 100% นะครับจะไม่มีกลิ่นเปรี้ยวนะครับเป็นซิลิโคนอย่างดีเลยนะฮะไม่มีกลิ่นเปรี้ยวไม่มีกลิ่นฉุนนะครับใช้ได้กับช่วงงานทั่วไปทาสีทับไม่ได้นะครับอย่าลืมนะฮะซิลิโคนคำว่าซิลิโคนจะทาสีทับไม่ได้นะครับ ส่วนตัวที่4อันนี้ก็เป็นซิลิโคนเหมือนกันนะครับจะเป็นซิลิโคนซิลเอ็นพัทนะครับซิลเอ็นพัทนี่จะเป็นสีขาวนะครับสีขาวตัวนี้ราคาหลอดละ119 บาท นะครับตัวนี้จะเหมาะกับงานพวกงานสุขภัณฑ์งานอ่างล้างหน้างานอะไรในห้องน้ำกลุ่มงานกระจกงานอะไรได้หมดนะครับสิ่งที่มีรูพุนต้องการไอ้ความ ยืดหยุ่นนะครับแล้วตัวนี้จะดีอย่างหนึ่งก็คือจะมีสารป้องกันเชื้อราให้นะครับในตัวเป็น119 บาทนะครับมีสีขาวอย่างเดียว นะครับแค่ยิงพวกกลุ่มไออ่างอาบน้ำ ตู้อาบน้ำได้หมดนะครับ จะเป็นซิลิโคนอย่างดีนะครับ 100% จะไม่มีกลิ่นเปรี้ยวนะครับไม่มีกลิ่นเลยนะครับใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ส่วนตัวที่ 4 ตัวที่ 4 มาพบกับตัวกาวพลังตะปูนะครับตัวนี้ก็ตัวใหม่เหมือนกันที่เข้ามาในสหไพบูลย์นะครับตัวนี้จะเป็น Adhesive Fix นะฮะ Adhesive Fix เนี่ยมันจะเป็นกาวพลังตะปูสูตรน้ำนะครับจะไม่มีกลิ่น นะครับไอ้ตัวนี้รับน้ำหนักได้นะครับ300กิโลต่อตารางเมตร ตัวนี้มันจะเป็นสีขาวนะครับ รับน้ำหนัก300กิโลต่อตารางเมตรนะครับ ใช้กับงานพวกกลุ่มงานกระจกงานไฟเบอร์ซีเมนต์งานอะไรกลุ่มติดกระจกติดห้องน้ำติดกรอบรูปติดอะไรได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวสูตรน้ำนะครับเข้ามาใหม่นะครับส่วนตัวที่ 6 ตัวที่ 6 จะเป็น Adhesive Nail นะครับ Adhesive Nail เนี่ยมันจะเป็นกาวพลังตะปูเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นไอสูตร solvent solvent นี่จะเป็นสูตรน้ำมันนะครับสูตรน้ำมันตัวนี้จะรับ800กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับไอตัวนี้จะมีกลิ่นนะฮะจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับใช้กับงานพวกกลุ่มงานบัวพื้นบัวผนังนะครับกรอบรูป ได้หมดงานติดฝ้าติดอะไรเนี่ยได้หมดติดกระจกได้นะครับมันจะไม่มีผลต่อไอ้ประหลอดหลังกระจกนะครับใช้ได้เลยนะครับมันจะมี2ตัวที่เราใช้กันก็คือตัวกาวพลังตะปูมี2ตัวคือสูตรน้ำกับสูตรน้ำมันนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายของจระเข้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวโพลียูซิลโพลียูซิลเนี่ยมันจะเป็นตัวไอ้ คล้ายๆกับ ตัวโพลีคาร์บอเนตแต่มันจะดีกว่าคือความยืดหยุ่นมันจะสูงตัวนี้ความยืดหยุ่นอยู่ที่ 700% นะครับความยืดหยุ่นของมันก็คือว่า1เซนของโพลียูซิลสามารถยืดหยุ่นได้7เซน นะครับตัวนี้จะมี2สีคือสีเทาและสีขาว นะครับตัวนี้หลอด195 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่เกาะไส้กรอกเนี่ยมีนะฮะมีอยู่แต่ว่าตอนนี้ของมันหมดนะครับมันมีชนิดไส้กรอกอยู่600 มิลนะครับ มันก็มีอยู่แต่ว่าของมันหมด นะตัวนี้เคล็ดลับของการใช้กลุ่มอุปกรณ์ sealant ทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซิลิโคนตัวอะคริลิกหรือว่าตัวโพลียูซิลนะครับในการยิงไปแล้วลูกค้าต้องการที่จะเก็บงานในการใช้นิ้วปาด หรือนิ้วเก็บงานแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ใช้น้ำยาล้างจานนะครับผสมน้ำแล้วเอามือชุบน้ำยาล้างจานแล้วค่อยลูดปาดไอ้ตัวนี้จะไม่ติดมือนะครับแต่ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้น้ำยาล้างจานลูดในการลูด4 วันไม่ออกนะครับติดมือหนังหลุดเลยนะครับ เพราะความเหนียวของมันนะครับ ฉะนั้นจระเข้ก็จะมีประมาณนี้ฮะ7-8 ตัวนะครับที่จะเสนอวันนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ให้ลูกค้าเข้ามา ตามเพจหรือว่าตามไลฟ์ของราคาหรือว่าจะเข้ามาในร้านเลยก็ได้มาหาผมเลยก็ได้ฮะผมพี่ป้อมนะครับเบอร์ 0819939128 นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ